ไฟว่าบ่มันครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ มงโปดิบแตกแล้วครับ <laughs> ก่อยๆเล่นนะก่อนเนอะใจเย็นเนอะ พี่ถ่ายด้วยบะถ่ายตัวตักตัวก็ได้บะอ๋อ ไผว่าน้อยครับผมมาพอยกับเด้อ แรงนี่ไผว่างมาเนอะหมูเฮาเนอะ เล่นก่อนก่อนเล่นก่อน
คือมันอ่อนเลย
กันโกงคงโน่ง ร้อยละ เปลี่ยนขอบะเดี๋ยวพี่เปลี่ยนขอไงบะ
หว่าแล้วนะควัดโมงวุดวุดอยู่หั่นนะ โดนแหน่นี่นะ
มันโคตรโมงมันก่อยๆทอมเข้ามาเนาะ
ครับ เข้าหาดิกเตีย
กันโกงคงโน่ง ใจเย็นใจเย็นไปไง ปาดโทก่อนเอ้ยก่อยเล่นน้องก่อยเล่นก่อยเล่น ปุ๊ด โอ้บ่เฮ้ย ก่อนหน่อยก่อนก่อยก่อยก่อยก่อนก่อยก่อย
นะหลอด
หลอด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 ปล่อยมันปล่อยมัน
มันเริ่มออกแล้ว
เต็มปากน้องเต็มปากน้อง ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนใจเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น เข้าสวิงป๊อปมาได้ก่อนวะ ตายแล้วเว้ย เอามันอ่อนก่อน อ่อนละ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 เดี๋ยว นี่กะ ปัดโทมาบนเฟ่มาบนเฟ่ขิงมาบนเฟ่ปะก่อนขิงมาบนก็มาไอ้เฟ่ อ๋อ3 โลก่อนปะเนี่ย
ซี
โอ้ก่อน
ซีบอกกัน มือประสานหมดโอ้
นี่สวิงนะครับนี่สวิงเนอะมูเฮา ก้อนสั้นนะครับเรื่องนี้นะครับ
มือประสานหมด
ไอ้ถึงว่าแล้วโดนไหนก่อนเอ้ย
เออ
อ่ะเซลฟี่ มากับไอ้โกมีปาล์มเนอะ
เออ
ปวดคอกันมั้ยกะ
ครับนี่
น้อยเดียวบ่ได้ก่อน้วิทย์น้อยเดียวบ่ได้มึงเอ้ยดีเขาว่องปากกูเนี่ย
โอ
มือสั่นนะครับก่อนมือสั่นมาเจิมเบ็ดนะครับพอเถอะหูเฮา
ยำแล้ว
มือสุกปักมือสุกปัก ยกขึ้นมาน้อง ยกขึ้นมาน้อง อันนี้ไม่ได้ยื่นป่านะครับ <laughs> เต็มเต็มเนาะโอเคเนาะเดี๋ยวพอล้อพอภาพนิ่งกันนะครับเนาะ